รีบมาให้ไวเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับใครนะคะ ที่อยากได้รถเก๋งคุ้มค่าคุ้มราคาแนะนำคันนี้เลยค่ะ Nissan Almera ตัว V เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า มาในราคาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไมล์หลักหมื่นนะคะ นอกจากห้องโดยสารที่กว้างขวางแล้วแต่งสเกิร์ตให้รอบคันกระจังหน้าโครเมียมแม็กเดิมยางใหม่ฟิล์มดูแลให้ทั้งคันมาพร้อมหน้าจอ Android ขนาดใหญ่กล้องมองหลังเซ็นเซอร์หลังให้ สาม จุดสำหรับใครที่กำลังหารถเดินทางกลับบ้านช่วงปีใหม่คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญารถราคาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าซื้อสดจบราคานี้เลยค่ะใครอยากเข้ามาดูรถนะคะ ดูได้ที่หมูออโต้สาขาทับมาเส้น สามสิบหก หรือว่าจะเข้าไปที่สาขาโปะแดงนิคม หรือว่าทับมาก็ได้ค่ะ อยากรู้รายละเอียดการผ่อนเงื่อนไขไฟแนนซ์ไม่ยากเลยค่ะ เรามีไฟแนนซ์รองรับ ห้า ธนาคาร เงื่อนไขก็เป็นไปตามอาชีพและก็เครดิตของคนซื้อ อยากได้รถสวยรถดีและประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมดูแลให้หลังการขายแถมประกันภัยปสองบวกให้ด้วยนะคะ อย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ เข้ามาดูได้เลยที่หมูออโต้ค่ะ